Dilated Pore of Winer เหมือนรูหลุมสิวแต่ไม่ใช่ สวัสดีครับหมอรุจครับผมวันนี้หมอมีภาวะโรคผิวหนังอันหนึ่งนะครับที่คนไข้มักจะสับสนว่าเป็นหลุมสิว หรือว่าบางครั้งเนี่ยจะเป็นสักคล้ายๆสิวอุดตันนะครับซึ่งมีขนาดใหญ่ได้มากเลย นั่นก็คือภาวะ Dilated Pore of Winer นะครับผม ส่วนมากเนี่ยจะเป็นลักษณะคล้ายๆหลุมสิว ซึ่งค่อนข้างลึกแล้วบางทีเนี่ยบีบออกมาเนี่ยก็จะมีคล้ายๆเคราติน content นะครับคล้ายๆกับสิวอุดตันเลย แต่ว่าบีบยังไงเนี่ยก็ไม่หายสักที เป็นอยู่อย่างนั้นนะครับผมบีบยังไงก็ไม่หายสักทีซึ่งแตกต่างกับสิวอุดตัน แล้วบางครั้งเนี่ยการ อาจจะกลายเป็นก้อนใหญ่เคราตินที่อุดอยู่เนี่ยใหญ่จน ใหญ่มากได้เลยอ่ะเป็นเซนได้เลยนะครับผมซึ่งการรักษาภาวะนี้นะครับผมจะต้องใช้การผ่าตัดออก เช่นในเทคนิคในคลิปเนี่ยนะครับหมอจะใช้ Punch Excision การตัดออกนะครับผมหลังจากนั้นก็จะเป็นแผลเล็กๆแล้วก็เย็บปิดได้นะครับ ภาวะนี้เนี่ยหลายๆคนจะไปบีบไปอะไรมันเยอะดังนั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่จะอักเสบ หรือว่ามีใหญ่ขึ้นได้นะครับถ้าใครมีลักษณะนี้หมอจะวินิจฉัยจากรอยโรคแล้วก็อาจจะใช้กล้อง dermoscopy นะครับส่องก็จะพบลักษณะที่มีตัวเคราตินอยู่แล้วก็เป็นลักษณะคล้ายๆหลุมสิวนะครับแต่ว่าลักษณะจะมีตัวเคราตินเส้นใยเคราตินอยู่ตรงกลางนะครับผมหากใครมีข้อสงสัยปรึกษาได้ที่ Facebook หมอรุจชวนคุยนะครับ